สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับส้มอีกครั้งใน Excel Tips and Tricks for HR ทาง Think People Consulting Channel เหมือนเดิมนะคะ โดยส้มจะนำทิปและทริคง่ายๆในการใช้ Excel สำหรับงาน HR มาฝากทุกคนค่ะ ในครั้งที่แล้วนะคะ ส้มได้แนะนำฟังก์ชัน Aggregate ที่สามารถทำงานร่วมกับ Excel Table ผ่าน Slicer ไปแล้วนะคะ แต่ว่าความดีของการทำงานร่วมกันของ Aggregate กับ Excel Table และ Slicer นั้นไม่ได้มีแค่เท่านี้นะคะ เพราะเราสามารถเชื่อมกับชาร์ตเพื่อให้ชาร์ตธรรมดาธรรมดาที่เราสร้างขึ้นกันเป็นประจำนั้น สามารถแสดงข้อมูลได้ dynamic มากขึ้นค่ะ สำหรับในวันนี้ค่ะ ส้มจะทำชาร์ตให้ดู 2 แบบค่ะ ชาร์ตแบบแรกเป็นชาร์ตง่ายๆที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากค่ะ แต่ว่าข้อมูลบนชาร์ตจะ dynamic ตามข้อมูลต้นทางที่เราทำออกมาโดยใช้ฟังก์ชัน aggregate ค่ะ ส่วนชาร์ตที่ 2 นะคะ เป็นชาร์ตที่ดูเหมือนจะยากค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วง่ายมากเลยนะคะ เป็นชาร์ตที่ dynamic ได้ โดยอาศัย slicer ล้วนๆเลยค่ะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับชาร์ตแรกที่เราจะทำนะคะ จากข้อมูลตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นตัวคอลัมน์ชาร์ตธรรมดาค่ะ ที่จะใช้แสดงจำนวนของพนักงานนะคะ ที่เงินเดือนของเขาตกอยู่ในจุดต่างๆ ภายในตัว salary structure ของเราค่ะ ชาร์ตตรงนี้ที่ส้มกำลังจะทำนะคะ จะเป็นชาร์ตที่ dynamic ได้ เพราะว่ามันถูกผูกไว้กับตัว slicer ซึ่งผูกกับฐานข้อมูลอันนี้นะคะ แล้วก็คำนวณมาด้วย aggregate ค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะเชื่อมกันไปหมดเลยเนาะ ดังนั้นตัวชาร์ตของเราจะ dynamic ค่ะ พอเราคลิกเลือก ตัว ฟิลเตอร์ข้อมูลใน slicer พวกนี้ ชาร์ตของเราก็จะเปลี่ยนไปด้วยค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มนะคะ ส้มจะเลือกคลุมข้อมูลที่ส้มต้องการจะเอามาทำชาร์ตก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็ไปเลือกที่แท็บ Insert นะคะ แล้วก็เลือก Insert ชาร์ตที่เป็นแบบ 2D column แบบนี้ค่ะ ตรงนี้จะเห็นว่าตรงที่เป็นป้ายชื่อแกนนอนตรงนี้มันยังผิดอยู่นะคะ เดี๋ยวส้มจะมาแก้กันทีหลัง ตอนนี้ส้มจะขอลบข้อมูลที่ส้มจะไม่ใช้ในชาร์ตนี้ก่อนค่ะ นั่นก็คือตัว chart title อันนี้ส้มไม่ใช้นะคะ ตัวชื่อแกนแนวตั้งตรงนี้ส้มก็ไม่ใช้ด้วย ส้มจะปรับความกว้างของตัวแท่งชาร์ตนิดนึงนะคะ ตรงนี้ส้มจะลดตัว gap width ให้มันเหลือแค่สักประมาณ 70% ก่อนละกันนะคะ โอเค ก็ดูใช้ได้อยู่ ทีนี้ค่ะ ส้มขอเปลี่ยนสีนิดนึงนะคะ เอาสีให้มันไป ธีมเดียวกันนิดนึง ทีนี้ค่ะ ส้มจะปรับนะคะ ชื่อแกนนอนนะคะ ให้มันถูกต้องเนาะ ให้เป็น under ถึง over ตรงนี้ค่ะ เลือกที่ชาร์ตเอาไว้นะคะ เสร็จแล้วไปเลือกที่ select data ค่ะ ตรงฝั่งขวานะคะ ที่เป็นตัว horizontal axis labels ตรงนี้ค่ะ เลือก edit นะคะ กดเครื่องหมายขึ้นตรงนี้ค่ะ แล้วก็คลุมตัวข้อมูลที่เป็น label ที่ถูกต้องทั้งหมดค่ะ กดเครื่องหมายลงแล้วก็กดโอเคค่ะ แล้วก็โอเคซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เท่านี้เราก็จะได้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วค่ะ การแสดงผลอันนี้ค่ะ ส้มอยากจะให้มันแสดงผลเป็นตัวชาร์ตอันนี้แทน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวส้มจะยกตัวชาร์ตนี้มาวางทับตรงนี้นะคะ แต่ว่าเพื่อให้มันเห็นตัวเลขด้วยค่ะ ส้มจะต้องเอาตัวเลขนะคะ ที่มันแสดงอยู่ตรงนี้ ให้มันมาแสดงที่บนตัวชาร์ตด้วยเนาะ ส้มก็จะเลือก add chart element ตรงนี้ค่ะ เลือก add data label นะคะ ส้มอยากให้มันอยู่ outside in อยู่ข้างบนแบบนี้เนาะ ส้มก็จะเลือกอันนี้ค่ะ ส้มก็จะขยับน้องเขาเข้ามาอยู่ตรงที่ที่ส้มคิดว่าจะวางเขานะคะ ปรับขนาดนิดนึงเนาะ ขอปรับขนาดตัวอักษรตรงนี้อีกนิดนึง เท่านี้ค่ะ เรียบร้อยแล้ว ตัวชาร์ตอันนี้ของเราค่ะ ก็จะถูกผูกกับ slicer ค่ะ ถ้าเราเลือกข้อมูลใน slicer นะคะ ตัวข้อมูลในชาร์ตก็จะเปลี่ยนไปด้วยค่ะ มาถึงชาร์ตที่ 2 ค่ะ ชาร์ตนี้ส้มจะทำเป็นโครงสร้างเงินเดือนนะคะ แล้วก็พลอตพนักงานลงไปค่ะ ซึ่งตัวพนักงานของเราเนี่ยแหละค่ะ ที่จะ dynamic ตามข้อมูลที่เราเลือกจาก slicer นะคะ ส้มจะเริ่มทำตัวโครงสร้างเงินเดือนเลยนะคะ ส้มจะใช้วิธีทั่วๆไปค่ะ ที่เราเห็นเขามีสอนกันนะคะ บนYouTube ช่องต่างๆเนาะ ส้มก็จะเลือกแบบที่ส้มอยากจะใช้นะคะ โอเค ปรับหน้าตาตามที่ส้มคิดว่ามันเหมาะนะคะ ตรงนี้ค่ะ ส้มก็จะเอาส่วนที่ส้มจะไม่ใช้นะคะ ออกไปนะคะ ก็คือส่วนที่เป็น legend ต่างๆนะคะ ตัวแกนตั้งนะคะ ตัว chart title ที่ส้มจะไม่ใช้ มาถึงตรงนี้ค่ะ ส้มจะไปเลือกตัวข้อมูลพนักงานตรงนี้นะคะของเรานะ ส้มจะ copy ค่ะ แล้วก็ส้มจะเอามาวางบนนี้นะคะ ส้มจะวางแบบนี้ลงไปค่ะ ตรงนี้ค่ะ ส้มจะต้องมาปรับปรุงข้อมูลนิดนึงนะ ส้มต้องมาเปลี่ยน chart type นิดนึง ส้มจะใช้ combo chart นะคะ ปรับตัวข้อมูลค่ะ ให้ถูกต้องนะคะ stack column นะคะ ตัวนี้ก็ต้องเป็นตัว stack column เหมือนกันนะคะ ถึงตัว QC ส่วนตัวสุดท้ายที่เป็นข้อมูลพนักงานค่ะ ส้มจะใช้ตัว scatter นะคะ แล้วก็เปลี่ยนให้มันอยู่ที่แกนเดียวกันให้เรียบร้อยค่ะ ตรงนี้ส้มก็จะได้ข้อมูลออกมาแล้วนะคะ ส้มขอปรับตรงนี้นิดนึงค่ะ เอาทำ marker ให้มันเป็นดูง่ายๆนิดนึงนะ ส้มจะเอาเป็นตัวกากบาทนะคะ แล้วก็สีของกากบาทของส้ม ส้มจะใช้เป็นสีนี้ละกันนะ แล้วก็ให้มันหนาขึ้นนิดนึงค่ะ อันนี้ขอให้มันเป็นมนๆหน่อย ปิด เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ส้มลองเลือกดูก่อนนะ ข้อมูลก็จะเปลี่ยนค่ะนะคะ ก็จะมีเฉพาะพนักงานที่อยู่ใน department นั้นๆ ที่ส้มเลือกเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้เพื่อให้ตัว label อันนี้นะ มันสอดคล้องกับข้อมูลของเราค่ะ ส้มก็จะต้องเปลี่ยนตรงนี้นิดนึงนะคะ ทำเหมือนเดิมกับเมื่อกี้ที่เราทำเลยค่ะ ไปเลือก select data นะ ตรงนี้ horizontal axis label ตรงนี้ส้ม edit มันนะคะ แล้วก็เลือกให้เป็น A ถึง I ให้เรียบร้อยกดโอเค แล้วก็โอเคอีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อยนะคะ ส้มดึงข้อมูลมาไว้ตรงนี้ ปรับหน้าตาให้มันอยู่ในหน้าเดียวแล้วกันเนาะ เราจะได้เห็นชัดๆนะคะ เวลาเราดูข้อมูลภายในหนึ่งหน้า เท่านี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้อมูลที่เป็นตัวแดชบอร์ดเล็กๆของส้มนะคะ ซึ่งทำได้ด้วย slicer ประกอบกับการใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า aggregate ที่เราคุยกันไปคราวที่แล้วค่ะ เห็นไหมคะ แค่ใช้ Excel Table ประกอบกับ Aggregate แล้วก็ Chart โดยเชื่อมกันด้วย Slicer เราก็สามารถนำเสนอข้อมูลให้ Dynamic แล้วก็มีความหมายมากขึ้นกว่าแค่การใช้ตารางข้อมูลธรรมดาธรรมดาเยอะเลยใช่ไหมคะ สำหรับครั้งนี้ค่ะ ส้มขอจบไว้เท่านี้ ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีคำถามเกี่ยวกับการใช้ Excel หรือว่าการทำงาน HR โดยใช้ Spreadsheet นะคะ ก็สามารถส่งคำถามมาให้เราได้ผ่านช่องทางต่างๆ ต่อไปนี้ค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จาก Think People Consulting ค่ะ สำหรับวันนี้ส้มขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ